นมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีท่านนายกสภาท่านกรรมการสภา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ก่อนที่ ผมจะลงไปในเนื้อหา ในหัวข้อที่ ได้รับมอบหมาย คือสภามหาวิทยาลัย กับการประกันคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาทางวิชาการ อยากจะขออนุญาตเรียนในเบื้องต้น สองสาม ประการ ประการที่หนึ่ง ผมไม่ทำ paper และ PowerPoint ด้วยเจตนาต้องการให้ท่านฟัง แล้วคิด ท่านอาจจะ take note ในส่วนที่ท่านพอใจจะบันทึก แล้วก็จะหงุดหงิดเล็กน้อยเพราะจะจดไม่ทัน แต่นั่นคือเจตนานะครับ เพราะถ้าทุกอย่างได้ง่ายเกินไปเนี่ย ประโยชน์ก็จะน้อยลงเพราะเอากระดาษไปถึงบ้านก็ทิ้งครับ นี่ประมาณเอาจากนิสัยของตัวเอง ด้วยเหตุดังนี้ ผมจะพยายามพูดต่อไปนี้ให้ช้าลง ประการที่สอง หัวข้อที่ให้ไปเนี่ย พูดยากมากเลย ผมก็จะขอเปลี่ยนหัวข้อ เพราะจริงๆแล้ว ที่ผมต้องพูดอย่างนี้ก็เพราะว่า ถ้าเราเข้าใจตรงกัน คำว่างานวิชาการคือ Academic Affairs นั้นเนี่ย มันรวมกิจกรรมหรือภารกิจสำคัญสำคัญนี่ เจ็ดแปด อย่างด้วยกัน อย่างแรกที่เรารู้กันคือการจัดการการศึกษา Curriculum Management เนี่ย ทั้งหลักสูตร ตั้งแต่อนุปริญญาปริญญาตรีสูงกว่าปริญญาตรีบัณฑิตศึกษานี่เป็นเรื่องการจัดการศึกษาทั้งสิ้นและเป็นงานวิชาการที่เป็นตัวหลัก อย่างที่สองคืองานวิจัย วิจัยเป็นวิชาการครับวิจัยไม่ได้เป็นอิสระต่างหากและไม่ใช่วิชาการ อย่างที่สามคืองานบริการวิชาการที่เป็น academic service นี่อยู่ในตระกูลวิชาการทั้งหมดเลย ในระบบบริหารมหาวิทยาลัยที่จะดูแลเนี่ยหลายกรณี ในโลก จะจัดระบบทั้งหมดนี้ไว้สัมพันธ์กัน แล้วแยกต่างหากจากระบบบริหารจัดซื้อจัดจ้างบัญชีการเงินบุคลากร อาคารสถานที่คนละเรื่องเลย บางครั้งในมหาวิทยาลัยของเรา ที่จัดองค์กร จัดรูปบริหารมีรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยเลยคิดว่าทั้งหมดเนี่ยเกิดความสับสนอยู่จริงๆวิชาการดูแลทั้งหมด รวมทั้งทุนการศึกษารวมทั้งกิจการนิสิตนักศึกษา เพราะทั้งหมดเนี่ยมันเพื่อวัตถุประสงค์เดียวเป็นเป็น academic วัตถุประสงค์ทาง academic เพราะฉะนั้นผมยังคิดว่าพอพูดเรื่องประกันคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาทางวิชาการมันเป็นความขัดแย้งในตัวมันเองจริงๆคือพัฒนาวิชาการตัวเดียว แล้วในนั้นอัตโนมัติก็คือการประกันคุณภาพการศึกษาอยู่ทำวิชาการให้เป็นเลิศไม่ได้เลยถ้าการศึกษาใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมก็จะพูดถึงเรื่องของเรื่องของงานวิชาการเป็นตัวหลักซึ่งแน่นอนนะฮะรวมเรื่องของการจัดการการศึกษาอยู่แล้ว ก่อนที่จะลงไปในรายละเอียด มากขึ้นนั้นเนี่ย ผมมีข้อสังเกต จากประสบการณ์ ประสบการณ์ของการที่เป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยนั้นไม่มาก ผมเป็นผู้เยาว์นะฮะ เป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยแห่งเดียว เคยเป็นอยู่อีกสองแห่ง เดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นแล้ว แต่ประสบการณ์ส่วนสำคัญเนี่ยมาจากการสังเกต เมื่อเข้าไปมีส่วนร่วมที่ไม่ได้เป็นกรรมการสภาดูว่ากรรมการสภาเขาทำอะไร และดูว่านายกสภาเขาทำอะไร เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องอดีต ส่วนจะพ้องกับปัจจุบันหรือไม่ท่านต้องคิด และประเด็นที่ผมจะพูดต่อไปนี้ที่เป็นข้อสังเกตที่ฝากท่านก็เพราะว่า แน่ใจว่ายังไม่มีใครศึกษาวิเคราะห์เรื่องนี้แต่น่าสงสัยเป็นสมมติฐานว่ามันจะจริง จำนวน องค์ประกอบ ที่มาของกรรมการสภามหาวิทยาลัยเนี่ย มีผลสำคัญมากกับพฤติกรรมของสภามหาวิทยาลัย ในประเทศไทยขณะนี้เกือบจะบอกเลยว่ามีสองซีกใหญ่ๆ ซีกหนึ่งเป็นซีกกรรมการสภามหาวิทยาลัยของรัฐ รวมทั้งในกำกับ ซีกพวกนี้ จะเป็นซีกที่บอกได้เลยว่า โดยทั่วไปผู้ทรงคุณวุฒิครึ่งหนึ่ง ผู้บริหารบุคลากรครึ่งหนึ่ง หรือประมาณนั้น แล้วเกิดขึ้นมาในยุค ยี่สิบ ปีหลังเนี่ย ที่บุคลากรผู้บริหารต้องเข้ามามีส่วน ข้อนี้สังเกต ฝ่ายที่ต้องรับนโยบายปฏิบัติกลายมาเป็นผู้กำหนดนโยบายเองนี่แหละครับคือประเด็น ไม่ได้แปลว่าทั้งหมดเนี่ยจะต้องถอดผู้แทนคณาจารย์ประธานสภาคณาจารย์ผู้แทนบริหารออกไม่ใช่ แต่อีกกลุ่มหนึ่งในอุดมศึกษาของประเทศไทยเนี่ย อุดมศึกษาเอกชนไม่ใช่เลย ผู้รับใบอนุญาตเป็นคนเนมชื่อคนทั้งหมดเลยยกเว้นคนหรือสองคนที่รัฐมนตรีเป็นคนตั้ง ข้อนี้ก็เกิดบางกรณีที่ผ่านมาในอดีตรัฐมนตรีก็ตั้งไม่ดูเหมือนกัน ไม่ดูคำแนะนำของกรรมการการอุดมศึกษาหรือทบวงมหาลัยแต่เดิม ยังไงก็ตาม แนวคิด วิธีการพฤติกรรมซึ่งออกมาเป็นมติสภา เป็นวิธีการดำเนินการของสภาที่ดูแลเรื่องวิชาการมหาวิทยาลัยสองกลุ่มนี้ไม่เหมือนกัน ถ้าเราเหลียวไปดูสถาบันอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัย ในต่างประเทศ หรือแม้แต่ในประเทศไทยซึ่งไม่ได้มีสัญชาติไทยเช่น เอ ไอ ที เอ ไอ ที เป็นมหาลัยในประเทศไทยที่ไม่มีสัญชาติไทย เอ ไอ ที ไม่ใช่กรรมการสภาแบบนี้ ความหมายและความต่างตรงนี้ยังไม่ได้วิเคราะห์ไปถึงเรื่องของที่มาของนายกสภามหาวิทยาลัย Leadership ตรงนี้ ผมยังแนะว่าข้อสังเกตผมจะหยุดไว้เพียงเท่านี้ เพราะผมตั้งข้อสันนิษฐานหรือสมมุติฐานผมว่าสงสัยเลยเกินว่าจำนวนที่มาองค์ประกอบของสภาพิสดารแบบนี้ น่าจะมีผลกับพฤติกรรมของสภา แต่นี้จะแก้ปัญหาหรือจะคิดต่อยังไงจะวิเคราะห์ยังไงเนี่ย นี่ยังไม่รวมว่าคนคนหนึ่งเป็นกรรมการสภาสิบมหาลัยนะครับ เรคคอร์ดสูงสุดแต่สิบแปดแห่งนะครับ ผมไม่ทราบข้อมูลขนาดนี้มีไหมและมีกี่คน ดังนั้นบางครั้งประชุมสภามหาลัยหนึ่งเนี่ยสำคัญว่ากำลังประชุมอีกมหาลัยหนึ่งอยู่ เพราะสับสนแยกไม่ทัน ทั้งหมดเหล่านี้ กลายเป็นตัวกระทบซึ่งเราไม่เคยหยิบยกประเด็นอย่างนี้มาวิเคราะห์เลยว่าจะพัฒนาวิชาการหวังสภาจะทำโน่นทำนี่เนี่ยเหมือนที่สภาสถาบันอุดมศึกษาสำคัญของโลกเขาทำกันเนี่ยทำได้หรือไม่เพราะรูปของการทำงานยังเป็นรูปของกรรมการเป็นคอมมิตี้แบบราชการไทย ข้อนี้สำคัญและเดี๋ยวผมจะโยง แบบราชการก็แปลว่า ไม่เป็นไรเพราะขอให้เอาแฟ้มมาให้ถูกเท่านั้นว่าประชุมวันนี้แฟ้มนี้ แล้วก็เตรียม ไม่ต้องมาก ขอให้อภิปรายส่งเสียงอะไรสักอย่างให้สอดคล้องกับเรื่องที่เขากำลังพูดในวาระนั้น อย่าเผลอเพราะมันอาจจะผิดวาระได้ มาช้าหน่อยไม่เป็นไรกลับเร็วหน่อยไม่เป็นไร ความรับผิดชอบของกรรมการสภาไม่ต้องมีมาก เพราะการลงชื่อเข้าประชุมไม่ได้บอกว่าลงกี่โมงแล้วกลับกี่โมง ผมก็คิดว่าตรงนี้ที่ผมสังเกตนะครับ หลายสภามหาลัยเนี่ยร่อแร่เลยกรรมการมาเกินครึ่งคนเดียว ผมคิดว่าตรงจุดนี้คือตัวสำคัญก่อนจะพูดเรื่องการพัฒนาวิชาการ ขณะเดียวกันเนี่ย ความที่ไม่ได้ เข้มงวด หรือเคร่งครัดกับกติกา ไม่ได้เคร่งครัดกับหน้าที่ความรับผิดชอบที่ต้องมี ซึ่งอันนี้ก็ต้องลิสต์ยาวแล้วคงไม่ใช่ภาระของผมที่จะพูดว่าหน้าที่และความรับผิดชอบสภามหาลัยมีอะไรบ้าง แต่ว่า ตรงจุดนั้นเองเนี่ย ก็ทำให้วาระประชุมสำคัญสำคัญที่ต้องการมติที่ต้องการความเห็นของสภามหาวิทยาลัย ถูกมองข้าม พอมองข้าม ความสำคัญของเรื่อง ที่ต้องมีอภิปรายและต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดก็จะข้ามไป ผมมีข้อสังเกตเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งว่า สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย ซึ่งบางทีเราก็มองข้ามคือรายงานการประชุมสภามหาวิทยาลัย ซึ่งบังเอิญนะ มหาวิทยาลัยในเมืองไทยเกือบทั้งหมดเลย ผมใช้คำเกือบทั้งหมดได้หรือเปล่าไม่ทราบ แต่มากทีเดียวที่เอารองอธิการบดีคนหนึ่งเป็นเลขานุการสภา อย่าลืมนะรองอธิการบดีเป็นคนของอธิการบดีมาและไปพร้อมอธิการบดี ตกลงสภาไม่มีสตาฟประจำ รายงานการประชุมบางครั้งจึงจดไม่ตรงกับที่อภิปรายในสภาและไม่มีคนตรวจรับรองกันไป อันนี้เรื่องใหญ่ แต่เราไม่ไม่ได้สนใจกันมากผมจะทิ้งไว้เท่านั้นแหละเพราะว่า จริงๆแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นพูดอีกข้อหนึ่งไปเลย ผมลองไปลิสต์ดู จาก กฎหมาย มหาวิทยาลัยทั้งหลาย จะยกเว้น ส่วนของ มหาวิทยาลัยราชภัฏกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเพราะเปิดกฎหมายฉบับเดียวดูได้ทีละสี่สิบ ห้าสิบมหาวิทยาลัย นอกนั้นต้องเปิดทีละฉบับดูทีละมหาวิทยาลัย แต่สิ่งที่มีความพ้องกันคืออำนาจหน้าที่ของสภามหาวิทยาลัย อำนาจหน้าที่ของสภามหาวิทยาลัยนี่ จริงๆแล้วเป็นอำนาจหน้าที่ในการกำหนดนโยบาย ถ้าผมจะขอใช้คำว่า govern มหาวิทยาลัย จะแปลว่ายังไงสุดแท้แต่ท่าน ฝ่ายบริหารอธิการบดีรองอธิการบดีคณบดีเป็นคนรับเอาไป manage แต่นี้ไอ้เส้นแบ่งระหว่าง govern กับ manage มันบางเนี่ย อำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบที่กำหนดโดยกฎหมายเนี่ย บางครั้งที่ระบุไว้ในพระราชบัญญัติหรือในกฎหมายจัดตั้ง ยังน่าสงสัยเลยว่าตกลงบางกรณีสภาไป manage กฎหมายให้ manage ขณะเดียวกันกฎหมายก็เผลอๆอีกมาตราให้อำนาจอธิการบดี govern เข้าไปด้วย ข้อนี้ลำบากและต้องดู อย่างน้อยที่สุด ประเด็นที่คาบลูกคาบดอกมากเนี่ย สภามหาลัยเป็นคนตั้งอธิการเสนอตั้งอธิการบดีหรือแต่งตั้งอธิการบดี รองอธิการบดีคณบดี ข้อนี้ เกิดคำถามขึ้นเยอะมากเลย เพราะถ้าตั้งเขา ท่านต้องรับผิดชอบในการตั้งเขาด้วย ถ้ามีปัญหาเขาต้องรายงานท่านด้วยท่านให้เขารายงานหรือเปล่า จุดอย่างเงี้ยอย่างไรก็ตาม การอนุมัติปริญญาอนุปริญญาประกาศนียบัตรรวมทั้งปริญญากิตติมศักดิ์ การติดตามประเมินผลการทำงานหรือดำเนินการของคณบดี ของอธิการบดีหัวหน้าส่วนงานทั้งหลาย หน้าที่ความรับผิดชอบในการที่จะอนุมัติหลักสูตรอนุมัติการเปิดสอนการปรับปรุงยุบรวมยกเลิกหลักสูตรการศึกษานี่เป็นเรื่องวิชาการทั้งหมดเลยเฉพาะในปีของการจัดการศึกษา ก็แปลว่าจริงๆแล้ว สภารับผิดชอบเกือบจะเต็ม นอกไปจากคำว่า govern โดยปกติ และปกติแล้วในกฎหมายข้อสุดท้ายจะบอกว่าและให้รับผิดชอบทำหน้าที่อื่นที่ไม่ได้กำหนดว่าให้เป็นหน้าที่ของใคร ก็แปลว่าทั้งในรั้วนี่เลยแหละดูหมด เพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังนี้เนี่ยผมจึงคิดว่า สิ่งที่เราจะทำความเข้าใจเนี่ยก็คือด้วยอำนาจหน้าที่ ของ ของสภา มหาวิทยาลัยที่มีอยู่เนี่ย ถ้าประกอบกับข้อสังเกต ที่ผมได้เรียนในชั้นต้นว่าจำนวนที่มาองค์ประกอบของสภามหาวิทยาลัยน่าจะมีผลกับพฤติกรรม ของสภา พฤติกรรมในความหมายนี้เป็นพฤติกรรมรวมเป็น collective behavior ของสภามหาวิทยาลัยซึ่งเรามักจะเรียกว่ามติสภามหาวิทยาลัย ผมคิดว่า ผมลองลิสต์ จากข้อสังเกตของผมเนี่ยว่าสภามหาวิทยาลัยจะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกัน หลายเรื่อง และได้จะเข้ามาชี้ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทางวิชาการ พฤติกรรมที่น่าจะถูกกระทบเหล่านี้ประการที่หนึ่ง การเข้าประชุมคือ attendance ประการที่สองคือการร่วมในการประชุมเรียกว่ามี participation ผมจากสังเกต ทั้งปีกรรมการสภาจำนวนหนึ่งไม่เคยพูดอะไรสักคำเดียวในการประชุมสภา แต่มาครบองค์ประชุมไม่เคยแสดงความเห็นอะไรเลยทั้งสิ้น เพราะแม้การลงมติก็ไม่ได้พยักหน้า เพียงแต่ไม่ได้ปฏิเสธ กระทบในพฤติกรรมเรื่องกระบวนการวิธีทำงานของสภาในการ govern มหาวิทยาลัย ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ จะมีตัวอย่างเช่นเรื่องการมี หรือการให้มี คณะกรรมการ บางชุดที่ศึกษาเตรียมการกลั่นกรองหรือทำการแทนรวมทั้งการประเมินและตรวจสอบกฎหมายบังคับใช่ มหาลัยโดยพรบใหม่ๆจะมีบังคับว่าต้องมีกรรมการตรวจสอบ แต่ซีเรียสในการตั้งกรรมการจริงๆหรือเปล่า ดูแลประวัติคนเป็นกรรมการตรวจสอบจริงๆหรือเปล่า สำคัญในหัวข้อวันนี้คือกรรมการนโยบายวิชาการเนี่ยหรือกรรมการวิชาการหรือสภาวิชาการเนี่ย บางกรณีใช้สภาวิชาการแทน ตัวนั้นเป็นตัวคานน้ำหนัก ของสภามหาลัยเหมือนกันนะครับ เพราะหลุดจากสภาวิชาการแล้วสภามหาลัยสแตมป์อย่างเดียวในเรื่องหลักสูตร จะต่างจากมหาลัยที่ไม่มีสภาวิชาการ สภามหาลัยต้องมีกรรมการนโยบายวิชาการทำหน้าที่ของตัวเองและรับผิดชอบเต็ม ข้อนี้ ต้องดูเพราะความต่างของมหาวิทยาลัยมีอยู่ในประเด็นนี้ พฤติกรรมสภาที่ต่างไปอีกในเรื่องนี้ก็คือเรื่องความถี่ของการประชุม ปกติก็เดือนละหนสองเดือนหน เอ่อเคยมี เพื่อนต่างชาติที่คุยกัน ตอนที่ทำงานบริหารมหาวิทยาลัยเขาสงสัยมากถามว่ามหาลัยเมืองไทยประชุมอะไรกันนักหนา มีเรื่องอะไรพูดกันทุกเดือนเนี่ย ก็ปรากฏไปจริงๆไม่ใช่รูทีนเกือบทั้งหมดเลย เป็น paper ยาวเหยียดเลย และเคยสงสัยอย่าง เอ ไอ ที เนี่ยมหาลัยในเมืองไทยเนี่ยประชุมปีละหนเดียว แต่ทีละห้าวัน และสิ่งสำคัญมากคือ budget ฟัง report ที่แต่ที่การต้อง report ว่าตลอดปีเกิดอะไรขึ้น vision ที่มหาลัยจะเดินไปข้างหน้าแล้วถอดมาเป็นแผนรายปีอธิการต้องรับไปทำ ผมคิดว่าตัวสำคัญน่าจะมีอยู่แค่ตรงนั้น แต่บังเอิญเราก็ให้สภาทำหลายเรื่องมาก เรื่องที่สำคัญต่างไปก็คือเรื่องกติกาการประชุมสภา โดยเฉพาะการทำหน้าที่หลักๆของสภา เช่นโดยวิธีการประชุม วิธีอื่นๆซึ่งก็มีอยู่บ้างที่ไม่ใช่การประชุม มหาลัยของรัฐนิยมมากนะฮะคือการใช้เวียนนะ เวียนขอมติ แล้วการนิ่งเฉยคือการอนุมัตินะจะเขียนท้ายบันทึกเลยนะหากไม่ตอบอะไรภายในวันนี้จะถือว่าอนุมัติ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นอีกวิธีซึ่งซึ่งดูจะแปลกมากเลย การจัดวาระการประชุมนี่พฤติกรรมของสภาทั้งสิ้นเลยไม่มีใครทัก วาระการประชุมจัดโดยอำเภอใจของผู้บริหารหรือสภาเข้าไปดูแลหรือนายกสภาต้องเห็นชอบกำหนดการหรือวาระการประชุมซะก่อน เลขานุการสภาเป็นรองอธิการบดีได้ปรึกษากับอธิการกับนายกสภาหรือไม่ก่อนการประชุมว่าจะมีวาระอะไร เคยมีมหาลัยจำนวนหนึ่งที่ทะเลาะกันและเกิดปัญหาขอโทษผมไม่ใช้คำนั้นดีกว่าใช้ความขัดแย้ง เพราะนายกสภาไปถึงห้องประชุมแล้วถึงได้รู้ว่ามีเรื่องนี้เข้าสู่วาระการประชุม แจ้งกำหนดประชุมนัดล่วงหน้าหรือไม่ประชุมเป็น regular ไหม ส่งระเบียบวาระเอกสารการประชุมล่วงหน้ามาน้อยกว่า ห้าถึงเจ็ด วันหรือไม่เพื่อให้กรรมการสภาได้ศึกษาสมมุติเขาส่งกรรมการสภาจะศึกษาหรือไม่ บางทีส่งยี่สิบสี่ชั่วโมงกับห้าวันก็พอกัน เอกสารข้อมูลต้องมีมากพอ ต้องแม่นตรงต้องถูกต้องต้องเชื่อถือได้สำหรับการประชุมของสภา ไม่ใช่สักแต่เอาเขียนอะไรเข้าไปในเอกสารนั่น ผมคิดว่านี่เป็นรายละเอียดทั้งหมดเลยพฤติกรรมสภาจะต่างกันตรงที่สภาไม่เคยเอาใจใส่ตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจกับมัน แต่ความพิถีพิถันจะทำให้เกิดความรอบคอบ สำคัญถัดมาคือไม่มีวาระจรนะ แล้วไม่มีการบรรจุวาระแล้วขอถอนระหว่างทาง ไอ้วาระจรคือตัวสำคัญ governance ธรรมาภิบาลขณะนี้ในธุรกิจก็ดีในรัฐวิสาหกิจก็ดีในภาครัฐก็ดีกำลังเข้มงวดเรื่องนี้มากวาระจรต้องไม่ปรากฏ การถอนวาระต้องไม่ปรากฏถ้าไม่จำเป็นจริงๆ กระบวนการรับรองความถูกตั้งของข้อมูลที่เสนอสภาให้พิจารณา ผมได้พบการอนุมัติปริญญาแล้วการประชุมคราวต่อมาขอถอนชื่อผู้ได้รับการอนุมัติเพราะเหตุว่ายังไม่ได้เรียนอีกสองวิชา อย่างน้อยที่ผมรู้มีมหาลัยแห่งหนึ่งเนี่ยต้องขอถอนชื่อเป็นร้อยคน กระบวนการต้องรับรองความถูกต้องมันมีขึ้นมาทั้งหมดตั้งแต่ภาควิชาคณะจนถึงนายทะเบียน Registrar Registrar ไม่ใช่หัวหน้าธุรการ แต่เป็นมือที่สองรองจาก Provost ในมหาวิทยาลัย ของโลก ผมคิดว่าตัวเหล่านี้คือตัวที่สำคัญมากๆกับพฤติกรรมสภา สภาเองไม่มีทางตรวจสอบกรรมการสภาไม่มีทางตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะครับ